สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้ ไลฟ์เกี่ยวกับอะไรนะ พรุ่งนี้เราจะมีงานกันเนาะที่ Idol Exchange นะครับ ช่วงเวลาสี่โมง ก็มาดูพวกเราได้นะครับ มีทั้งพี่วิลลี่ น้องเซ้ง ผม เฮง แล้วก็ฟินเบกด้วยนะฮะ ก็สามารถมาดูกันได้ สวัสดีครับ พี่เจ้าคิดถึงคำนี้จัง คิดถึงคำว่าน้องข้าวเจ้า ตาบวมเหมือนละ ก่อนออกงานทีละตาบวมตลอด จะเปิด Cutie Pie วันไหนเหรอครับ ก็ อีกอาทิตย์หนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำ เมนูใหม่อยู่ ทำแพคเกจจิ้งเมนูใหม่อยู่ครับ แล้วก็ อาจจะปรับปรุงสูตร อ่า บานอฟฟี่ด้วย เพราะว่า อ่า จะปรับปรุงให้มันอร่อยขึ้น คิน อ่ะ สวัสดีครับ คิน วันนี้ไม่กินหมูกระทะ วันนี้กินเยอะมาก กินทุเรียนไปตั้งหนึ่งพูนะ พี่สกายคิดถึงเหมือนกันครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าเวลาแบบจะออกงานแล้วแบบตาบวมทุกทีเลย ไม่ ไม่เข้าใจจริงๆ เราสามารถ พรุ่งนี้วันเสาร์นะ มันมีฝึกด้วยเหรอ เฮงเหรอ เฮงตื่นแล้ว น่าจะอาบน้ำอยู่ ช่วงนี้เวลา active เขา ชอบดูเจ้าเล่นสิริ สวัสดีครับ สปอยพรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้น่าจะร้องเพลง อุ๊ย มีตัวตัวเล็กวันนี้ตัวเล็กมาค้างบ้าน อ่า ขอเป็นวัน มีตัวเล็กมาค้างบ้าน ก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นงาน อ่า น่า น่าจะมี มีโชว์แหละ มีโชว์ของทุกๆคนเลยเนาะ ต้องดูว่าเป็นโชว์ยังไง แล้วก็รู้สึกว่าในงานจะมี อ่า บูธขายขนมเนาะ สามารถ อ่า ซื้อขนมได้ ซึ่งผมอาจจะเหมาเรียบก็ได้ ใช่ พรุ่งนี้มีบูธขายขนม สามารถมาเดินดูได้เนาะ พรุ่งนี้ใช่ใช่พรุ่งนี้มีมีมีขายขนมมีขายขนม โอ้ยตาบวม อีกแล้ว เสียงฉันมากเอ็น คือมันเริ่มอ้วนขึ้นอีกแล้วอะประเด็นมันมันเริ่มอ้วนขึ้นอีกแล้วอะ ได้ครับที่ไหนที่ เอ็ม บี เค เอ็ม บี เค เอ็ม บี เค ตรงตรงลานข้างล่างเนาะ จะมีอ่า Idol Exchange สามารถมาดูกันได้นะมีทุกคนเลยแล้วก็มีโชว์ของแต่แต่ละคนหรือแต่ละคู่เนี่ยต้องไปดูนะที่งานแล้วก็เวลาไปถึงงานอ่ะเราต้องซื้อบัตรด้วยเนาะซื้อบัตรปุ๊บเราเขาจะให้เขียนโน้ตว่า อ่าเรามาเจอใครอะไรเงี้ยเราเขียนว่าอ่า Idol Factory นะครับ รอกันนะขนมพอดี ปิดปิดปรับปรุงไปเปลี่ยนสูตรแล้วก็ทำเมนูใหม่ทำแพคเกจจิ้งใหม่ คือแบบเราอยากเปิดเมนูใหม่มากแต่ว่าแบบ เหมือนเหมือนช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงตีสิบด้วยแล้วผมเป็นคนทำเองด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องมาแบบนั่งนั่งเคาะดีไซน์อีกรอบว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงว่าแพคเกจจิ้งอย่างนี้ดีไหมทำแล้วแบบโอเคไหม ก็เลยต้องแบบขอเวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะต้องสั่งแพคเกจจิ้งมาสั่งสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นมาแล้วก็แบบอ่าค่อยประกอบร่างแล้วยังมีวันถ่ายรูปอีกอ่า เราก็ต้องแบบ นิดนึง กดบัตรไม่ทันไม่ต้องกดบัตรอันนี้สามารถซื้อหน้างานได้เนาะสามารถเราไปซื้อหน้างานได้ที่ เอ็ม บี เค เนาะ พอเดินไปก็จะมีให้ซื้อซื้อบัตรหน้างานถ้าจะไม่ผิดประมาณอ่าสองสามร้อยแล้วถ้าจะไม่ผิดหรือเปล่า อุ้ยได้พวกก็กินประจำซื้อปกติที่ที่ซื้อมาอย่างเงี้ยก็ขอแบบพี่ลี่ <laughs> ขอกินเลยนะ ที่จริงซีรีส์จบก็แบบอืมอยากให้พ่อค้าตัวแถมก่อน อันนี้อันนี้ต้องถามเฮงเนาะว่าแถมได้เปล่า ที่จริง ทุกเมนูแรกๆที่ทำมา คนชิมคนแรกก็น่าจะเป็นเฮง ใช่เฮงแหละแล้วก็ ที่จริง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มีน่าจะมีขนมเต็มอยู่ที่จริงก็อยากไปขายนะแต่ว่า แต่ว่า ทำไม่ทัน ที่จริงซีรีส์จบไปนานแล้วเนาะเราก็คิดถึงเนาะเพราะว่าแบบเราไปนั่งดู ดี เอ็ก แบบซ้ำๆเนาะเพราะว่าแบบ เออยิ่ง Special อี พี ใน Idol Fact ก็แบบรู้สึกว่าพอดูแล้วก็แบบเอ้ยคิดถึงคิดถึงจริงๆเพราะแบบ คิดถึงอ่าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าคิดถึงข้าวเจ้าจริงๆเพราะว่า ก็เคยคิดคิดนะคิดนะสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาคิดว่าแบบเออเนี่ยแบบตัวข้าวเจ้าทำอะไรบ้างแล้วแบบทำอะไรกับพี่สกายบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ คิดถึงตัวละครนั้นมากๆเหมือนแบบ คือในการแสดงผมอาจจะแบ่งเป็นสองโลกนะเหมือนโลกโลกใช้ชีวิตจริงกับโลกที่เป็นข้าวเจ้าเนาะ ซึ่งผมอะเวลาแสดงเป็นข้าวเจ้าผมก็จะแบบทิ้งตัวผมทั้งหมดไปเลยแล้วก็ไปอยู่ในโลกที่เป็นโลกของข้าวเจ้าซึ่งซึ่งมันจะแยกกันมากแล้วเวลาผมเข้าไปในตัวข้าวเจ้าเนี่ยผมจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นโลกของเขาอะแล้วพอเราเอาออกมาแล้วเรามองกลับเข้าไปก็จะเป็นเหมือนแบบเอ้ยเขาอยู่ในโลกนี้นะมันก็แบบ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเขาทำอะไรอยู่เขาแบบเขาเป็นยังไงแบบตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนาะกับพี่สกายเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคิดถึงคิดถึงจริงๆข้าวเจ้า ถ้ามีภาคสองก็อยากมีภาคสองอีกนะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบ เล่นแล้วสนุกอะไม่เครียดอะ ใครคิดถึงอาจารย์ ผมก็คิดถึงพี่ๆแฟนคลับทุกคนเหมือนกันนะครับแหมช่วงนี้ได้เจอกัน จะบ่อยเรียกว่าบ่อยไหม ไม่ไม่น่าบ่อยช่วงนี้ ใช่อยากเจอแบบหลายๆวันเนาะแต่ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมก่อนออกงานอะตาแม่งบวมทุกทีเลยรอบที่แล้วก็รอบที่แล้วก็บวมใช่ไปงาน Kiss Beauty Store นะครับก็บวม วันนี้ก็ บวมพรุ่งนี้ก็น่าจะบวม แต่สองสามอาทิตย์แล้วไม่บวมนะงงเลย อยากมีอยากมีอยากมีอยากให้มีซีซั่นสองเพราะว่า ชอบ ชอบมาก คิดถึงพี่เฮงไหมอันนี้ต้องถามด้วยเหรอ ก็พรุ่งนี้นะครับเรามีโชว์กันที่ เอ็ม บี เค เนาะสามารถมาดูกันได้มีทุกคนเลยพี่บิลลี่น้องเซ้งผมเฮงเออฟินเบคก็มา ก็ใครที่มาสามารถซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะแล้วก็ เขียนโหวตว่ามาหาใคร Idol Factory นะครับ แล้วก็จะเป็นงานฟู้ดคล้ายๆเป็นธีมฟู้ดนะฮะสามารถมีขนมขายในงานด้วยก็สามารถซื้อกินได้ซึ่งผมเหมาหมดเลยได้ไหม พอแล้วอ้วนแล้ว คือช่วงนี้แบบผอมผอมจน ผอมจนอ้วนละ สวัสดีครับ ครูเบียร์หรือเปล่า ทีสิทีสิยังไม่เสร็จแต่แบบ present แล้วก็เหมือนผ่านแล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวรู้สึกผมจะมี exhibition เดือนสิงหาวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเนาะเป็นเหมือนผมไปจัดผมกับเพื่อนๆที่มอนี่แหละไปจัด exhibition แสดงงานตัวเองที่ เอ็ม ควอเทีย ใช่ก็ เรื่องวันยังไม่แน่ใจแต่ว่าจะอยู่ในช่วงสิงหาเนาะ ก็ใครว่างๆก็มาดูกันได้เนาะ ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ที่หายไปในทวิตไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า <laughs> ทำงาน ครูเบียร์หรือเปล่าใช่ไหมโอ้ยครูเบียร์สวัสดีครับไม่ได้เจอนานมากเป็นครูที่สอนตอนผมอยู่ม.ปลายเนาะ เป็นครูที่แบบ อืมคิดถึงคิดถึงเหมือนกัน ไม่รู้ ทำขนมไปให้ชอบไหมครับบราวนี่ใช่ไหมอร่อยนะถ้าเป็นบราวนี่อร่อยนะวันนั้นแบบ ได้กินได้กิน รู้สึกบราวนี่มาสองอย่างสองสองกล่องไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันแต่ถ้าเป็นบราวนี่สองกล่องอร่อยอร่อยเหมือนกันพอผมเปิดกินก็อุ๊ยอร่อย ข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยนะ <laughs> มาทานทานแต่แต่เดี๋ยวก็จะลงแล้วเพราะว่าแบบพรุ่งนี้ก็เขานัดเช้าเช้าอยู่ ฝนตกไหมฝนตกอีกแล้วตกครับตก ก็เป็นกำลังใจให้นะทำการบ้านเพราะตอนนี้พี่ก็งานเยอะเหมือนกันก็พยายามทำไปเรื่อยๆเนาะอย่าแบบอย่าอย่ายอมแพ้เนาะทำไปเรื่อยๆสายไหมอร่อยอร่อยครับกินแล้วครับอร่อยมาก มีมะขามอยู่ด้วยใช่ไหมในนั้น ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยจริง แข่งจะตื่นไหมปล่อยเขาพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้กินขนมอะไรดีอ่ะอะไรก็ได้เลยครับ ข้าวเหนียวทุเรียน วันนี้เพิ่งกินไปนะทุเรียนอะ แต่ไม่เคยกินข้าวเหนียวทุเรียนมาก่อนเคยกินแบบทุเรียนอย่างเดียวไม่เคยกินข้าวเหนียวกับทุเรียน คุกกี้รูปหอยสับปะรด ได้ครับชอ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 บคุกกี้ชอบสับปะรดชอบ ไม่แต่ว่า <laughs> อย่าเพิ่งออกจากงานทำงานก่อน ฟังเพลงข้อยกเว้นค่ะจะได้หายเหนื่อย คือช่วงนี้ก็ติดงานเนาะผมก็รีบทำงานเนาะ แต่ก็อยากเจอพี่ๆแฟนคลับเพราะแบบโหช่วงหลังๆมันแบบ อ่าด้วยแบบโควิดอะไรด้วยเนาะเราก็ไม่ได้เจอกัน อ่าบ่อยขนาดนั้น ผมรู้สึกรู้สึกสนุกนะเวลาแบบได้อยู่กับพวกพี่ๆแฟนคลับเพราะแบบได้ได้พูดคุยกัน แต่ถ้าสมมติทำ thesis เสร็จหรือว่าอยู่ในช่วงว่างๆก็จะไลฟ์บ่อยๆแล้วก็ space ใน Twitter บ่อยๆสามารถตาม Twitter ได้นะครับชื่อตาม ไอ จี เลย พวก <laughs> ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายคือทำไม่ทัน อยากอยากขายเหมือนกันทำไม่ทัน พรุ่งนี้เราขึ้นขึ้นแสดงสี่โมงนะครับสามารถไปดูได้ที่ เอ็ม บี เค เนาะ เขียนใบอย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่งลาออก Support from Japan อ่าต้องพูดอะไรนะโมชิโมชิไม่นั่นมันโทรศัพท์ เรียกว่าอะไรนะคอนนิจิวะหรือเปล่า วาตาชิโอ วาตาชิโอ วาตาชิ อะไรก็ไม่รู้ ได้ก็ถ้าว่างเนี่ยก็จะมาไลฟ์บ่อยๆเนี่ยแหละฮะแต่ช่วงนี้ทำแบบ thesis thesis ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วช่วงนี้ก็ต้องแบบเนาะฟิตร่างกายเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเหลือเกิน พรุ่งนี้มาเจอกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงแล้ว อยากอุดหนุน อยากอุดหนุน ก็ เอ็ม บี เค พรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาสี่โมงสามารถไปดูกันได้ที่จริงมันเป็นงาน food food fair เนาะแบบไม่ใช่ food fair มันจะเป็นเหมือนธีมอาหารที่จริงเขามีทุกเดือนแล้ว Idol Exchange ก็เราไปอาอาจจะมีโชว์เล็กๆน้อยจากนักแสดงนี่ต้องไปติดตามว่าเป็นโชว์อะไรเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ใครมาที่ เอ็ม บี เค สามารถซื้อบัตรทางเข้าหน้างานได้เลยแล้วก็เขียนโหวตว่ามาหานักแสดงคนไหนแต่ของพวกเราทั้งหมดเขียนเป็น Idol Factory นะครับ พรุ่งนี้เจอกันเย้ อันนี้มาไลฟ์ชักชวนเลยเนี่ย ขายตรงอันนี้ขายตรง เมนูใหม่อ่ะผม spoil เลยเมนูใหม่มี มีเค้กวันเกิดด้วยบอกแค่นี้เค้กวันเกิดสามารถตกแต่งได้เองแต่ว่าแต่ว่าขอดูความสามารถตัวเองกันนะว่าวาดได้ขนาดไหน ใช่ก็คิดอยู่คือจะทำเป็นเค้กวันเกิดใช่แต่ว่า แต่ว่าเรื่องตกแต่งนี่ต้องลองต้องลองดูว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็จะมี มีอีกเมนูหนึ่งที่ อ่าทุกคนอาจจะรอหรืออาจจะไม่รอก็ได้ <laughs> จะเป็นเมนูเกี่ยวกับชีสเค้กเนาะ ใช่บอกแค่นี้จะเป็นจะเป็นเหมือนชีสเค้กมากกว่า ใครอยากรู้ต้องไปให้เฮง spoil เนาะให้เฮง spoil เพราะว่าแบบเฮงกินหมดแล้วพวกนี้กินหมดแล้ว แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูกินเล่นซึ่งอันเนี้ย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 อร่อยเพราะว่า ชมตัวเองนะ ไม่อันนี้คือกินเองแล้วแบบกินได้เรื่อยๆแต่ก็อ้วนนะ เริ่มจากวันเกิดวันเกิดพี่มิลลี่ต้องให้เซ้งทำมาเปล่าไปสอนไปสอนโต๊ะทำนะ ชีสเค้กเดี๋ยวมีแน่นอนเป็นชีสเค้กที่ไม่ธรรมดา แต่ตอนนี้ตาผมบวมมาก รู้สึกใจหายนะ ใจหายจริงๆ เพราะแบบ อืม มัน มันหายมาหลายอาทิตย์แล้ว จริงๆ มันหลายมาหลายอาทิตย์แล้ว เพราะแบบซีรีส์จบแล้วเราก็แบบอยากดู อยาก อยากให้มัน อยากให้มันไปต่อ เพราะแบบรู้สึกว่า เออ ตัวข้าเจ้ามันแบบ มันทำอะไรอยู่อะตอนเนี้ย เออ ตอน ตอนนี้อาจจะแบบนั่งคุยพี่สกายอะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งเรา เราชอบคิดอะไรอย่างนั้น เพราะมัน มันจินตนาการเราเนาะ เราอยู่ในตัวละครนั้น เราก็อยากรู้ว่าแบบ ไอ้ตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้ว เวลาคิดถึงแล้วก็กลับไปคิดกลับไปอะไรเงี้ย แบบอย่างเช่นแบบ เรามี มีนี่อยู่ มีนี่อยู่ อ่ะ ถึงไหม ถึง นี่ เรามีอันนี้อยู่ คือผมอ่ะ เป็นคนที่ เวลา เวลาแบบ อ่านบทตัวละคร เราจะคิดถึงหน้าตัวละครเป็นอย่างแรก เราเวลาอ่านบทอย่างเงี้ย เราจะคิดว่าแบบ เอ้ย เขาชอบทำหน้ายังไง แล้วเขาต้องแบบเป็นยังไง อะไรยังไง ซึ่ง ซึ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว อันนี้อยู่กับผมมาปีหนึ่งเลยนะ ซึ่ง ซึ่งตอนแรกมาอย่างเงี้ย เราก็ต้อง วาดรูปก่อนเนาะ วาดรูปเป็นน้องข้าวเจ้าก่อนเนาะ ซึ่ง ที่ผมเขียนฉายาน้องข้าวเจ้าคือนุ่มฟู อ่า น้ำหนัก หกสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเราจะอินกับตัวเราหน่อย แล้วก็ เอ่อ ฮ็อบบี้คือถ่ายรูปเนาะ เสื้อใส่ L แล้วก็ชอบใส่สเวตเตอร์เนี่ย เห็นไหม ผมวาดรูปมาตอนแรกอะ ข้าวเจ้าใส่สเวตเตอร์ ซึ่งในเรื่องก็ใส่สเวตเตอร์ตลอดทั้งเรื่อง นี่มีจดด้วยหาสิ่งดีๆให้ทุกคน ไม่ค่อย ไม่ค่อยหาให้ตัวเอง อ๋อเป็นห่วงทุกคน ซึ่งแบบเราเวลาเราอ่านบทกันทุกคนนั้นเราต้องทำอย่างนี้หมดเลย ซึ่ง มันจะเป็นเหมือนการเขียนว่าแบบ เออ ในฉากนึงเกิดอะไรขึ้น objective เป็นยังไง หรือว่า อ่า summary ของแต่ละตอนเป็นยังไงเนาะ conclude ของแต่ละตอนว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรยังไง ซึ่งผมกับทุกๆตัวละครเนี่ย เช่นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย อ่า พี่เหนือ พี่สกายอย่างเงี้ย เขา เขาทำการบ้านได้ดีมาก ซึ่งพอเปิด เปิดมานั่งอ่านมันก็คิดถึงเนาะ แบบ แบบ อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านให้อันหนึ่งเป็นตัวอย่าง โอ้ย คิดถึงเลย อย่างเช่นแบบ ไปหารูปถ่ายที่ประกวดที่โรงยิม แล้วเจอพี่สกายกับพี่เหนือ โต๊ะชอบพี่เหนือข้าวเจ้าเลย support โต๊ะ ทุกอย่างเกี่ยวกับพี่เหนือ เหตุการณ์แรกคือซื้อส้มให้โต๊ะไปวางที่รถพี่เหนือ จากนั้นเจอพี่สกายทางเดินกลับห้องน้ำอะไรเงี้ย มันจะเขียนประมาณเนี้ยแบบ ซึ่งพออ่านแล้วก็แบบ เอ้ย น่ารักดีว่ะ ไม่ลง นี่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  ซึ่งตอนแรกผมว่าอย่างนี้อยู่ นี่ครึ่งหนึ่งเป็นข้าวเจ้าแล้วพอเปิดมาปุ๊บเป็น เปิดเปิดดิ อ่านี่ นี่เราพับเป็นข้าวเจ้าเนาะพอเปิดมาก็เป็นข้าวเจ้าสกายเนาะ สวัสดีครับเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วเนี่ย นี่เราเราอ่านมาหลายอย่างมาก โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่เรามี มีแบบซีนที่แบบ เราคัดเป็นพิเศษด้วยซีนที่ชอบนี่แหละ ซึ่งซีนที่ชอบผมจะทำการบ้านเยอะมากเพราะว่าเวลาผมชอบซีนนั้นผมจะคิดว่าตัวละครเนี่ย จริงๆมันเดินไปยังไง แบบเอ่อเดินไปยังไงต้องเจอยังไงเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะทำหน้ายังไงแล้วก็ แล้วก็แบบเหมือน ถ้าคนที่ไม่เคยเจอจริงๆกับคนที่รักอย่างเงี้ยโดนจับมือเขาจะรู้สึกยังไงเราจะคิดถึง ถึงประมาณนั้น ถึงขั้นแบบเอ้ยถ้าเราไม่เคยจับมือแฟนเลยแล้วเราไปโดนอย่างเงี้ยเราก็จะอุ้ย อ่ะก็จะเป็นประมาณนั้นซึ่ง ซึ่งผมชอบคิดแบบนี้เพราะว่ามันมันแบบ มันอิงมาจากชีวิตจริงนั่นแหละ โอ้ยบอกเคล็ดลับหมดเลยเนี่ยจบ <laughs> จบกัน สวัสดีครับงั้นเดี๋ยวผมลงแล้วเนาะพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับสามารถเจอพวกเราได้อ่ามีทั้งอ่าผม อ่าเฮงพี่วิลลี่น้องเซ้งแล้วก็ฟินเบกนะที่ เอ็ม บี เค นะครับก็สามารถซื้อบัตรหน้างานได้เลยแล้วก็ภายในงานก็จะเป็นอ่าเหมือนแบบ อ่า เหมือนธีมอาหารเนาะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมต้องใส่ชุดอาหารหรือเปล่าก็อยากอยากอยากเหมือนกันก็ถ้าใส่ได้ก็คงใส่เป็นชุดแบบเค้กอะไรเงี้ย <laughs> พี่วิลลี่ใส่ชุดชานมไข่มุกอะไรเงี้ยเซ้งน้องเซ้งใส่ชุดใส่ชุดอะไรนะใส่ชุดส้มอะ ส่วนเฮงใส่ชุดช้อนส้อม <laughs> อะไรอย่างนี้น่าจะดีก็ฝันดีนะครับสามารถเจอกันได้เนาะซื้อบัตรหน้างานได้แล้วก็ใครที่ซื้อบัตรแล้วเวลาเขียนถึงว่ามาหาศิลปินคนไหนก็เขียนว่า Idol Factory นะครับ อาร์ เอ็ม บี เค ชั้นชั้นแรกสุดเลยครับชั้นผมจำไม่ได้ชั้น A หรือชั้น B นะชั้นแรกสุดเลยครับที่เป็นลานอ่ะข้างล่างสุดเลย เจอกันครับก็ภาวนาให้วันนี้ตาหายบวมเนาะเขาแบบดูดิตาตาผมแบบตอนเนี้ย บ๊ายบาย ต้องลาออกเลยเหรอไม่ต้องลาไม่ต้องลาออก เออเออได้อยู่นะ บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ ชั้น G โอเค มีคนบอกแล้ว ชั้น G นะครับ ชั้น G ขอบคุณนะครับ Little Pie ชั้น G เจอกันครับ บ๊ายบาย